สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำขนมถ้วยน้ำอ้อยค่ะ ค่ะ ก็จะมีน้ำเปล่า มีกะทิ มีน้ำอ้อย มีน้ำตาลมะพร้าว มีแป้งข้าวเจ้า มีแป้งมัน มีแป้งเท้า มีเกลือ ค่ะ ส่วนหน้ากะทิก็จะมีกะทิ มีเกลือ มีน้ำตาล ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ เราก็จะมาทำตัวขนมนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งมันค่ะ แป้งเท้าค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำอ้อยค่ะ น้ำเปล่าค่ะ กะทิค่ะ ใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะนวดให้แป้งละลายน้ำตาลละลายค่ะ ใช้มือนะคะ จะได้น้ำตาลจะได้ละลายนะคะ เราจะได้รู้ว่าน้ำตาลละลายหมดนะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันนะคะ จากทุกอย่างละลายเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนำมากรองค่ะ เผื่อมีเศษแป้งไม่ละลายนะคะ เศษแป้งเศษน้ำตาลนะคะ ค่ะ จากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็จะมาทำหน้ากะทิค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำกะทิค่ะ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำถ้วยมานึ่งสักห้านาทีนะคะ เนี่ยค่ะ นึ่งให้ถ้วยร้อนนะ นึ่งสักห้านาทีค่ะ หลังจากถ้วยร้อนแล้วนะคะ ให้ยกลงจากเตานะ เพื่อที่จะมาหยอดขนมนะคะ หยอดไม่ต้องเต็มถ้วยนะคะ เอาแค่ครึ่งถ้วยพอ เหลือพื้นที่ไว้ใส่หน้านะคะ หยอดให้หมดเลยค่ะ จากนั้นให้เรานึ่งแปดนาทีนะคะ ฝาหม้อให้ใช้ผ้าขาวบางผูกไว้นะคะ กันน้ำหยดลงหน้าขนมนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะนึ่งไปแปดนาทีค่ะ ไฟกลางนะคะ ค่ะ หลังจากขนมสุกแล้วนะคะ ครบแปดนาทีแล้วนะ จากนั้นก็ยกลงจากเตาค่ะ จากนั้นก็มาใส่หน้านะคะ ใส่ให้เต็มถ้วยเลยค่ะ จากนั้นให้เรามานำมานึ่งต่อนะคะ เราจะนึ่งสิบนาทีใช้ไฟแรงนะคะ อันนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้ากะทิเราก็แตกมันสวยมากค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะรอให้เขาเย็นนะคะ หลังจากที่เย็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ พอเขาเย็นแล้วเขาก็จะร่อนออกจากถ้วยง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะชิมค่ะ ต้องรอให้เขาเย็นก่อนนะ เราค่อยแคะออกจากถ้วยนะคะ เขาก็จะออกมาแบบง่ายๆแบบนี้เลย ค่ะ ชิมค่ะ ตัวขนมก็จะหวานๆนะคะ หวานๆมันๆ ส่วนหน้าก็จะมีมันเค็ม แล้วก็หวานนิดหน่อย ค่ะ ลงตัวพอดีค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ถ้วยน้ำตาลอ้อยเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ